สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Notepad Dragon Nest ประจำวันพุธที่ 25 เดือนมีนาคมนะครับผม มาอ่าน Notepad Dragon Nest กันอีกแล้ว มาดูกันว่า Notepad Dragon Nest เขามีไอเกาหลีเขามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไอที่น่าสนใจก็มี อันนี้ก็กิจกรรมแลกหัวม้า ไม่มีอะไรมาก กิจกรรม อันนี้ก็เป็นม้ากิจกรรม หรือเปล่าเนี่ย จะเป็นม้า สะสมของไปแลกครับ แล้วก็มี ดันกระต่าย 80 เข้ามา ดันกระต่าย 80 ก็จะ drop ของไอ้ครับประดับ 80 อะครับ ปกติ ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของดันกระต่าย80นะ มีอะไรบ้างก็มันเหมือนเดิมอะครับ ไม่น่ามีอะไรแปลกใหม่ จะว่าไปมันก็เอาดันกระต่ายกลับมานี่หว่า ใช่ เพราะว่า <laughs> มันจะเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นใช่ป่ะ มันจะไอ้แพท70มันจะเปลี่ยนเป็นไอ้อะไรนะฮีโร่อะไรสักอย่าง แต่อันเนี้ยมันเอากระต่ายกลับเข้ามาแล้ว มันเอาดันกระต่ายกลับเข้ามาแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็เป็น บัฟรางวัล แล้วก็มีระบบใหม่เข้ามาครับผม ระบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เก็บคอลเลกชันชุดไหนๆก็ชอบ สะสมชุดกันแล้ว เอาระบบ คอลเลกชันชุดมาให้สะสมเลยอะ นี่ก็จะเป็น หน้าคอลเลกชันชุดที่เรามีนะครับผม เราสามารถ ก็คือถ้าเรามีชุดคอลเลกชันใน patch นั้นที่อัพมาให้ซื้ออะครับ ถ้าเราซื้อเราก็จะสามารถ ใส่แล้วเก็บเป็นคอลเลกชันจะขึ้นเรียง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 ตรงนี้ให้ครับผม ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเรามีชุดมันก็จะขึ้นเป็นคอลเลกชันให้ ครับผม เราสาม อันนี้ก็คือถ้าเรา มีคอลเลกชันครบตามที่ข้างบนเนี่ย ไอ้แบบฟ้าเนี่ย เราก็จะได้ไอ้ อะไรนะ เขาเรียกอะไร ยศ ไอ้ไม่ใช่ คำนำหน้าครับ ฉายา จะได้ฉายามาใช้ โอเค เราสามารถส่องคอลเลกชันคนอื่นได้ครับ คนอื่นส่องเราได้เหมือนกัน ก็จะมีเมนูส่องคอลเลกชันขึ้นมา ก็ไปส่องว่าใครมีอะไรบ้าง ครับผม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกก็มี ปีกใหม่อ่ะปีกใหม่นะผมหาก่อน ชุดแคทใหม่ก่อนดีกว่านี่ ก็จะมีชุดแคทใหม่ขึ้นมา เป็น สวนสัตว์เลย <laughs> ออกแนวสวนสัตว์เลยนะเนี่ย warrior ถืออะไรปลาฉลาม <laughs> โอ้ ของอะไรสวยวะ ของ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนอกจากดาบฉลาม กาลีก็เป็นโอ้โหไม่เสือสาวเลยทีเดียวเสือดาว แล้วก็นักสู้ก็เป็นแมวโอ้แมว เอ้ยเมดดิเมดเป็นแมว สีขาวสวยครับผมว่าสีขาว สวยดี อันนี้ก็แต่ละคลาสจะชุดประมาณนี้มีกระเป๋าสะพายได้มาเลย ก็เป็นนักนู ก็เมด อันนี้ก็พารา อันนี้ก็น้องแว่นอันนี้ก็ กาลี่นะครับผมอันนี้ก็ assassin ตามนั้นเลย แล้วก็จะมีปีกใหม่ขึ้นมานี่ปีกใหม่ ปีกใหม่อย่างอลัง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ขึ้นมาเป็นนกฮูกครับผม นี่ ก็แพทวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ อัปเดตตามเรื่องราวนะ ก็ ที่น่าสนใจก็จะเป็นระบบไอ้นั่นแหละ ระบบคอลเลกชันของชุดเก็บคอลเลกชันชุดแล้วก็ปีกใหม่ขึ้นมาครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วรถแพทไม่มีอะไรมากครับผม ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย
หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ กดตรงลิงก์ข้างล่าง description นี้ได้เลย ขอบคุณครับ